สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ตอนเช้าๆของวันที่ 18 ครับพี่น้องเนาะ18 พฤษภาคมครับ เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อเลข ไม่น่าลงทุนแม่วินเด้อครับผมครับที่พี่น้อง FC หลายท่าน รอคอยครับผมครับ เอา งวดบังหันเพิ่นกะดับอยู่นะพี่น้องเนาะ8 กับ 4 ก็ไม่มาครับผม เลขไม่มาด้วยกัน กับ ไม่มาจริงๆครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างครับผมรวมไปถึงเลขดับคู่ครับ เลขดับคู่ที่เพิ่นให้ มาสองงวดก็ถือว่าเอาอยู่ครับพี่น้องครับผมครับเอาในคลิปนี้หรือว่าในงวดวันที่1 มิถุนายนมาตามกันต่อเด้อครับผมเลขไม่น่าลงทุนมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ตัดเลขเด่นครับผมให้ เอาไว้ตัดเลขเพื่อจะได้ ประหยัดครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขไม่น่าลงทุนของแม่วินครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่วินที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขแม่วินเลขไม่น่าลงทุนกันเลยครับ แม่วินครับ
โหล
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่วินครับผม
สวัสดีลูกหลา
ครับ เป็นยังไงแม่อยู่ทาง
สวยมาก
ร้อยเอ็ด
สวยมากผัดย่านยากเฮ็ดอย่างอื่นน่ะนะ
อ๋อครับครับ
อืม
อากาศดีปะครับผม
แต่อากาศดีอยู่
ครับ
อยู่เป็นแบบเฮา
มื้อนี้ก็ ดีอยู่แม่ช่วงเช้าๆนี่
เออ
ชุ่มเย็นดีอยู่ครับ
ดีอยู่
ครับ โอ้
ย่านสวยมากกันว่าบ่เฮ็ดคลิปตัวอื่นย่านว่ากันไปหาอัน
เลข
เอางานทางอื่นซั่นดอก
ครับครับครับ ได้เลยครับแม่เพราะว่า
เนาะ
พี่น้อง FC ก็รอคอยอยู่ครับผม
หาเขาเจ้าคือรอคอยคักแท้
<laughs> โอ้สุดยอดนะครับผม
อืม
หมดว่างหันกัด4 กับ 8กัด มีแต่คนย่านเนาะแม่เนาะย่านเอาบ่อยู่
เออเลข แม่เบิ่งคลิปใดก็มีแต่เขาเจ้าว่าบ่อยู่บ่อยู่เบิ่งคลิปใดก็ได้คลิปอัน
ครับ
แย่เบิ่งคลิปตัวก็ เขาเจ้าก็ว่าแปดมาแน่นอนไม่สนไม่อันพอสุพรรณก็ไม่สนเลขดับแม่วิน
<laughs> ครับ
<laughs> แม่วินก็เอ้าว่ามั่นใจในตัวเองว่ะ
ครับ
แต่แม่ก็ว่าโอ้ยบ่อยากให้ซื้อเด้ FC เนี่ยนะเลขติดอันดับนี่สนอก
ครับเสียดายมันเบิ่นเนาะแม่เนาะถ้าว่าเบิ่นนี่สิ ตัดได้อยู่ดิ
อุ้ย ถ้าบ่เบิ่นนี่แม่ก็สิถือหลายนั่นแหล้ว
ครับเสียดายครับ
โอ้ซื้อ96คันออก96แม่ได้70,000พุ่น
แม่นอยู่ครับผม
หกมันกระดกเป็นเก้าซื่อๆ
งวดนี้บ่น่าพลาดหรอกครับผม
บ่พลาดบ่พลาดดอก
แม่น
เลขนี่
เดี๋ยวได้เลขดับได้หลายสำนักมาตัดคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับแม่วินเทิงเลขไม่มาด้วยกันก็ ถือว่าเอาอยู่พร้อม
เลขดับไอ้โบนั่นตามเร็วๆให้แน่
อ๋อได้ครับแม่ครับ
กับอันกับของไอ้ประกายนั่น
ครับ ของพี่ประกายของพี่โบ ครับแม่วิน ครับ ส่ำนี้ก็คักแล้วครับผม
ของตาแม่แต่ว่าของแม่นะมันดับหลายตัวนำ
ครับ
เรื่องมันรู้จักว่าดับบนเป็นบนดับล่างเป็นล่าง
มักแบบดับทุกหลักนะแม่ มันจังได้แบบบ่ต้องคาราคาซังครับ
<laughs> เออ
<laughs> ก็จะว่ารับดับหน่วยดับสิบนี่มันก็ทำใจลำบากอยู่
มันพะวงยันห้ามซื้อหลักสิบยันมาหลักหน่วยจังซี้
แม่นครับผมตัดก็บ่ได้ ครับ
พร้อมและบ่
ครับผมมื้อนี้แม่จะมีเลข เด่นให้พร้อมเด้อครับผม เลขเด่นให้พร้อมเลขดับให้พร้อมครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขเด่นกันไป
พิเศษ ครับ แถมให้พิเศษครับผม บ่หันลืมเปิดลำโพงแม่เสียงเลยควาย <laughs> โทษทีแล้วครับพี่น้องเอา
เออ
ครับผม
พร้อมเอาข้างล่างก่อนเนาะเลขดับเนาะ
ครับผม ดับล่าง
ดับล่างหลักสิบหลักหน่วย8กับ3
8กับ3
จ้ะ เพิ่มเข้ามาหาตัวหนึ่ง
โอ้ เอาเลยบ่แม่
เอาเลย
ไอ้8กับ3ในสูตร1สูตร2ที่
แม่นแม่น
รู้จักกันดีเพิ่มมาสูตร3ครับผม
แม่น จ้ะ สูตรหนึ่งอันคือ8สูตรสองนั่นคือ3โอ้บัดนี้สูตรที่สามนั่นคือ5อยู่ดีคือกันนี่ก็ได้
ครับผม เอา3ตัวแล้วครับพี่น้องครับ
บาดนี้เลขบ่มานำกันนั่น1 2 3 6
1 2 3 6อันนี้ล่างเนาะครับผม
อันนี้ล่างเอาล่างก่อน
ครับ
บาดนี้บนเลขไม่มาด้วยกัน2 3 4 7
2 3 4 7ครับผม เลขไม่มาด้วยกัน
ขันมามันสิมาตัวหนึ่งมันสิบ่มานำกัน
ครับผม อันนี้ก็ เลข เด่นเลยบ่แม่
บาดนี้เอาเลขเด่นบาดนี้เอาล่างบาดนี้
ครับ เด่นล่างครับผม
เด่นล่างมาหลักหน่วยหลักสิบ6กับ7
6กับ7ครับผม
บาดนี้ บน7กับ8
บน10หน่วยป่ะครับผม
ครับผม
7กับ8 110หน่วยป่ะแม่110หน่วย
มาส่วนมากมันสิมาตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบนี่ล่ะหลักร้อยมันบ่ไปหลักร้อยมันสิอยู่แต่หลักหน่วยหลักสิบ
ครับผม 7กับ8ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ได้เลข ดับที่ สุดยอดแล้วก็มาได้เลขเด่น พี่น้อง FC ลองพิจารณาเบิ่งใน งวดนี้ครับผมเป็นงวดแรกครับ
งวด เลขเบน
เด่นบนเด่นล่างแยกชัดเจนครับพี่น้องครับผม
ตั้งแต่ปี66มานี่พลาดงวดเดียว
อ๋อแม่ก็มีสถิติไว้แล้วครับผม
ครับแม่เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ตั้งแต่ต้นปีมามันสิผิดงวดเดียวงวดที่สองของปี
ครับ
ผิดทั้งบนทั้งล่าง
งวดที่2ของปี
จ้ะ งวดที่สองของปี66นี่ล่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มาบนล่างบนล่างบนล่าง
ล่าง6กับ7บน7กับ8ครับผมต้องมีให้เห็นพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าพี่น้อง FC จะเห็นเลขว่า เลขล่างนี่ติด7ติด6นี่บ่เกี่ยวเด้อครับผมคือว่าเลขไม่มาด้วยกันของเพิ่นนี่คือว่าบ่จับคู่กันครับผมครับสามารถมาได้ครับ
จ้ะ
ครับ นี่
คือเป็นเจ็ดอัน สี่ตัวไม่มาด้วยกันนี่เจ็ดนี่มันมาได้เนี่ยเจ็ดว่าใจตัวอื่น
ครับผม แต่ว่าจะมาจับกับ2 3 4จังซี่ครับผม
จ้ะ
ครับ โอ้แต่ว่าโอ้สุดยอดเลยครับแม่ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเลขดับล่างครับพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ลองเบิ่งเด้อครับผมแต่ว่าสูตรที่ มันโค้งเหนียวแน่นอีหลีก็คือ8กับ3นะครับผม5นี่เพิ่มเติมขึ้นมาครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อยู่ดีคือกันครับ
มันอยู่ดีคือกัน
ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับ เอาถ้าจังใดแม่มีเด็ดๆดังๆอีกอะ มาเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC เด้อครับแม่ครับ ครับ
ฝากหา FC เพิ่นแหน่ว่า คันถือโตดับกะคันอันนี้กะซื้อเอาไว้แต่ว่าแม่วินนี่แม่ตะบาทหนึ่งสลึงหนึ่งแม่วินบ่ซื้อแล้ว
ครับผม
ให้มันออกมาก็ออกมาโลด คันมันโดดหลายก็อยากให้มันออกอยู่มันสิได้หายห่วงอ่ะนะ
แต่ว่า3กับ8นี่ที่สูตรนี้มันก็ ดับบ่อยู่อย่างละสูตรแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสิเดินดียาวแล้วครับผมบาดนี้ ครับ
จ้า บาดนี้คันสูตรดับหลักสิบข้างบนนั่นปีหนึงนั่นปีหนึงอันแม่วินกล้าพลันตีเลยคันมันมานั่นมันก็แค่3งวดคันเกิน3งวดให้เอามีดปาดคอเลย
โอ้ครับผม
กล้าท้าพอดีแหละดับเฉพาะหลักสิบ บน
ครับ มีอยู่บ่แม่
มีงวดนี้เอาลองเบิ่งบ่งวดแรกบ่
ครับผม
เก้า
ดับหลักสิบบน
ดับเฉพาะหลักสิบบน
9อันนี้
หลักหน่วยไม่ได้ แต่ก็นานๆ
ปีนี้หลุดไปครับแม่
ปีนี้บ่ทันหลุดดิ
ครับ ปีนี้บ่ทันหลุดแต่ว่าปีหนึ่งเพิ่นว่าบ่เกิน3เที่ย
บ่เกิน3เที่ยกันเกิน3เที่ยหามีดมาปาดคอเลย
ครับ <laughs> บอกออกคลิปแต่ว่าตอนนี้
เอาออกคลิปเลยล่ะอันนี้ปู
<laughs>
เอ็ดกี้แห่งสองเที่ยนึงดิเก่ามาเสีย
ครับผม
ห่วยจนปูเพิ่นให้สูตรนี้ ปูเพิ่นว่าเอาไปหากินเด้อโยมทวินพุ่นแล้วปู
โอ้แม่วินนี่เป็นคนกว้างขวางในวงการนี่เด้อครับผมจะบอกให้ครับ ครับ <laughs> ครับผม ครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งดับเฉพาะหลักสิบ9ตะกี้มันสิมีแค่สองเทียปีหนึ่งเดี๋ยวนี้มันอยากล้วนจังไดบุนี่มันมาสามเทีย
ครับ เอา ปีใดแม่
บ่เกินสามเทีย
อ๋อ
ตะกี้นั่นมาสองเทียสองเทียปีหนึ่งปีหนึ่งนั่นบ่
เหมือน
เกินสองเทีย
ครับ เหมือนเลขดับพอสำเนียงดับบนไม่เกิน2ครั้งถ้าพลาดครับผม
จ้ะ แต่ว่ามันนั่นดับเฉพาะหลักสิบหั้นนะ
อ๋อครับผม ไม่เกิน3ครั้งแล้วครับผมครับ
ปีหนึ่ง
ลองเบิ่ง ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เต็มอิ่มกับเลขไม่น่าลงทุนเด้อครับพี่น้องมักไผมักมั่นเด้อครับผมครับ
จ้า
แต่พี่น้อง FC จะพิจารณาเอา แถมได้เลขเด่นบนล่างมาพร้อมครับผมครับ แล้วก็มีพิเศษครับเลขดับบนหลักสิบพร้อม เอา
สูตรของแม่วินนี่มีสมุดเป็นปึกสมุดอันเล่มบักใหญ่พุ่น
สำหรับ ครับผม
<laughs>
<laughs> สุดยอดครับผม
ครับ
สูตรเลขดับเพิ่นก็เป็นสูตรเก่าแก่ได้อครับผมแต่ว่าก็ถือว่า ได้ผล อย่างดีเลยครับพี่น้องเนาะมีสถิติครบถ้วนครับ แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันครับ ก็ยังบ่ทันได้พลาดเลยครับผม ครับ
พลาดยากสี่ตัวไม่มาด้วยกันนั่น
ครับแม่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนี่ย
ครับ เอามันสำหรับคลิปนี้ก็ จะรบกวนแม่ซ้ำนี้เด้อครับผม
ผม
ครับขอบพระคุณแม่วินครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับแม่สุขภาพแข็งแรง
อันพ่อกันเฮ็ดกิจการรุ่งเรื่องไปทางหน้าเด้อลูกหลานเด้อ
ครับแม่ ขอบพระคุณครับผม
ฝากหาอูน้อยแหน่
<laughs> อูหน่อยไปโรงเรียน <laughs> ครับ
ฝากความคิดฮอด คันได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากับ FC บัด <laughs>
<laughs> ครับ เอาวันเสาร์อาทิตย์พุ่นละแม่ครับผม
ครับ
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เต็มอิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางเลขดับครับเพิ่นให้มา3ตัวมาเลยครับผมงวดนี้ครับ สูตรดั้งเดิมของเพิ่นที่ให้มาตลอดก็คือ งวดนี้ดับล่างคือ8กับ3เด้อครับพี่น้อง8กับ3 10หน่วยล่างครับผม ไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะครับ แถมมาให้อีกตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าเดินดีขึ้นกันครับผมเลขดับล่าง หาได้ครับผมสรุปว่า ตอนนี้แม่วินมีเลขดับล่างอยู่3ตัวแล้วครับพี่น้องเนาะทุกหลักได้ครับผม8 3 5ครับ แล้วก็เลขล่างไม่มาด้วยกันครับพี่น้อง1 2 3 6ครับผมไม่จับคู่กันครับ แล้วก็เลขบนไม่มาด้วยกัน2 3 4 7ครับผมไม่จับคู่กันครับ ในคลิปนี้มีพิเศษพร้อมนะพี่น้องเนาะ พิเศษหลายชุดคือกันครับผมหลายช็อต ช็อตแรกก็คือพิเศษดับหลัก10บนครับผมเฉพาะหลัก10บนเด้อครับพี่น้องครับสูตรนี้เพิ่นก็ว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งจะพลาดแค่3ครั้งครับผมปีนี้ยังไม่พลาดเลย ดับ10บนงวดนี้คือ9เด้อครับพี่น้องเนาะ100หน่วยไปได้ครับ ครับแล้วก็พิเศษอีก อย่างหนึ่งก็คือให้เลขเด่นพร้อมครับผม ครับให้เลขเด่นพร้อมเดี๋ยวก็มาเชียร์จะลงให้เป็นแผ่นๆไปได้ครับผมพี่น้อง FC จะบ่ได้สับสน เด่นล่างครับผม10หน่วย6 7เด่นบน10หน่วย7 8ครับ นี่คือแนวทางเลขแม่วินครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าแม่มีเด็ดๆดังๆเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งนะครับผมรวมไปถึงเลขดับคู่ล่างครับผมครับให้แม่เฮ็ดก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับพี่น้องครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับ1 มิถุนายน 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ